ขณะนี้เราอยู่ที่สนามบินโยฮันเนสเบิร์กค่ะ เรากำลังรอที่จะบินกลับประเทศไทยค่ะ เนื่องจากว่า iPhone ของเราถูกฉก ขณะชาร์จแบตเตอรี่ ที่สถานีขนส่งบลูมฟอนเทนในแอฟริกาใต้ค่ะ ภาพและวิดีโอบางส่วนก็ติดไปด้วย ดังนั้น YouTube ตั้งแต่บินจากเซาเปาโล บราซิล จนกลับถึงเมืองไทย ก็จะเป็นภาพนิ่งเกือบทั้งหมดค่ะ Hello, we are now in Johannesburg International Airport and we are waiting for the time to depart South Africa to go back to Thailand. In case our iPhone was robbed while recharging the battery in Bloemfontein bus terminal, South Africa. Some picture and video were lost. So YouTube, after flying from Sao Paulo until back to Thailand, will be in slides, not moving pictures. ค่ะวันศุกร์ที่ 19 สิงหาคมค่ะ ตอนนี้เวลาตี 5:30เราอยู่ที่สนามบินอาบูดาบีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามารอต่อเครื่อง เครื่องก็จะออก 8:40 นาทีค่ะ จะไปถึงประเทศไทยประมาณ 6:20 นาทีเย็นนี้ค่ะ Hello, good morning. Here is Abu Dhabi in Arab Emirates and the time is now 5:30. We are at Abu Dhabi International Airport. We will leave here at 8:40 this morning and then we will reach Suvarnabhumi, Bangkok at 6:20 in the evening today.
ด้วย
น้องอะไรน้องอะไรบอก ชื่อน้อย น้องน้อยจาก
ร้อยเอ็ด
LA ค่ะ มาจากเซาท์แอฟริกาค่ะ
RA RA 101เอเจลิส
Okay. So introduce yourself, please. Virginia. What's your name, please?
Virginia.
Virginia, and you?
Francesca.
Francesco.
From Italy.
Where are you from?
Torino.
Oh, okay. Thank
ลงสุวรรณภูมิมาแอร์พอร์ตลิงก์ลงพญาไทต่อ BTS พญาไทไปหมอชิต เดี๋ยวต่อรถเมล์กลับบ้าน จบทริปลุงกับป้าแบ็คแพครอบโลก สหรัฐอเมริกากลาง เม็กซิโก อเมริกาใต้ และแอฟริกา 74 วัน 29 ประเทศ เตรียมพบกันใหม่ในทริปเมืองไทย รอบชายแดนเว้นทั่วไทย ค่ำไหนนอนนั่น 17,000 กิโลเมตร 200 วัน บ๊ายบาย